สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ขอแนะนำเลยว่าถ้าคุณทำ Active Income นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนายหน้าอ่าหรือว่าคุณทำรีโนเวทบ้านขาย หรือว่าทำเป็น Active Income นะคะ ซื้อมาขายไปจับกำไรตั้งแต่เบื้องต้น เมื่อคุณได้เงินมาแล้วในช่วงแรก พี่เจ้าหญิงขอแนะนำเลยว่า คนที่แย่คนที่ตาย เพราะว่าไปต่อไม่ได้เนี่ยก็คือคนที่เอาเงิน Excess Income ไปใช้ผิดประเภทนั่นเองนะคะ ขอให้คุณบริหาร Excess Cash ในช่วงแรกให้ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเอาไปใช้ผิดประเภทนะคะ บางคนเอาไปซื้อรถก่อนนะคะ ออกรถใหม่ บางคนก็เอาไปซื้อกระเป๋ามาใช้ก่อน อย่างเงี้ยจะทำให้คุณนะคะ มี excess cash น้อยลงไปแล้วคุณก็จะไม่สามารถเอาเงินนะคะ ไปต่อทุนได้อีกนะคะ คุณก็จะไม่สามารถสร้าง Passive Income ได้สักทีค่ะ พี่เจ้าหญิงขอแนะนำว่าให้เก็บเงินก้อนแรก ๆนะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอารีบเอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดค่ะ